900กว่า
ไม่พูดถึงแบบมันรู้ว่าแบบบางคนอ่ะพี่เห็นอ่ะเวล 900 กว่า
All right, let's go.
ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแบบยัง ไม่รู้เลยว่าของมันจะ drop ตรงนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย
I do not like it in here. Let's make it fast.
อันนี้ก็ 9อะ
Stevie,
Med kit ต้องเป็นของกู
we're in the hub.
Oh, my little hatchlings have reached the sea.
ขอ med kit โอ้ยเหี้ย
There are two control rooms here. Use the one on the right.
ไป ไป
ไม่มีวะ
ไป ตะโอตะโอตะโอไหนอย่าติ๊กอย่าติ๊กอย่าติ๊กเดี๋ยวมันเอาไป เอามาให้พี่ เอามาให้พี่ เอามา กูไม่วางหรอก <laughs> ไม่วางไม่วาง
เอา อะไรวะ
ไม่เอาไปวางตาหน้า ไม่คุ้ม แล้วก็ breach charge ก็ไม่มีด้วยตรงนั้นนะ
อืม
ตะโอ auto turret อีกอันหนึ่งตะโอเอาไปเลย เห็นเดี๋ยวพี่ยืนปะเออตรงนู้นอะมุมอะเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย ไม่วางด้วยกูงก หรือจะวางอันอื่นก็ได้แล้วแต่ตะโอ เอาไปก็ได้นะนั่นน่ะอันนั้นอะ แต่ส่วนใหญ่พี่ไม่เคยวางเลยนะ
ใครมันรีบกดวะเนี่ย
Look at that! I can't get the engine running.
Not me not shy not me
Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
โตเอาป่ะ SMG
ยังไม่เอาครับ
โอเค พี่เอาไอ้นี่มา Assault
Reloading!
มีปะวะ ไม่มีตะโอ ตรงนี้ไม่มีนะ ติ๊กให้ดูละ ต้องใช้บิชาร์จยังชาญฉลาดที่จริงตรงส่วนใหญ่แล้วมันชอบ drop แบบ drop แบบพอดีนะไอ้พวกเนี้ยหมายถึงแบบไอเอาตัวไอเนี่ยไอ C4 อะ พี่เคยไว้แบบใช้ไม่คิดหน้าคิดหลังอะแม่งพอดีจริง
มันวัดจากความต้องการของ player อะไรเงี้ยคนน้อยมันก็อาจจะให้เยอะ
ๆไม่แต่มันจะ drop มาครบตลอดเว้ยถ้าเราหาดีๆอ่ะพี่ลองแล้วพี่ใช้แบบไม่คิดหน้าคิดหลังพี่เลยพี่เคยลองเว้ยอะถ้าสมมติกูไม่เผื่อกูลองใช้แม่งทุกประตูเลยแม่งมีครบจริงๆแต่ว่าเราแค่หาไม่เจอโตข้างหลังตัว เหยียบอุด เสียงอะไรวะเมื่อกี้
มาไงวะไอตัวด้านซ้ายแม่งเอ้ย ปี
ไอ้คอข้างบนเนาะเออ
นมาจากไหนวะ
มีเลนล่า
Oh, that was beautiful! Bravo!
Look! Over here!
ระวังเหยียบไอ้ตรงนี้นะอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ไม่ทันละ โดนเฉี่ยวหน่อยเดียว
โดนละ
Over here.
เห็นแล้วเมื่อกี้เฉียวนิดเดียวเอง
This'll do.
นี่พี่เตือนช้าไปใช่ไหม
All right, now,
อะไรนะ
hustle over to the next control booth and get the other
พี่เตือนช้าไปใช่ไหม
ไม่ผมเห็นแล้วแต่ผม
door open for me.
ไม่คิดว่าจะเหยียบ
How are we supposed to reach it?
โดน
There's no way down.
เออเมื่อกี้พี่เห็นนะว่ามันไม่เหยียบอ่ะแค่มัน ไปเฉียดนิดเดียว
We each have a calling in life, love.
เองอ่ะทำไมถึงเจ็บปวดขนาดนี้
Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
ไปแล้วแมน แม
Maybe the vents are connected.
น
I'm gonna take a look. Gotta shut that fan off. There's a switch right here.
ถ้าพวกหัวพี่ สวย
Subway station I ever saw.
ไม่อะ เออ
แม่งเอ้ย รีวันโวพี่ขอแล้วกัน เฮ้ย พี่อยากได้ระเบิดมาไอ้ปืนระเบิดมากเลยอะไอ้ปืนระเบิดเหล็กอะ ขอตัดหน้าหน่อยนะเพื่อน ขอบคุณมากที่ รู้
Some kind of gas down here.
ในใจผม รู้สึกว่า
We can use that big pipe to get across.
มันไม่เหมาะกับเอ็กเตอร์เลยเว้ย ผมว่า
We need to turn on the ventilation.
มันควรเป็นของเฮลไลเซอร์อะไรอย่างนั้นนะ
Looks like the fan switch.
พูดถึงอะไร
สายอะ
Maybe it'll vent this place out.
ไอ้ปืนไอ้นั่นนะ ไอ้ห้องนั้นบางทีก็ drop นะ
Ventilation is working!
อย่าลืมไปดูด้วย
Gas dropped!
เดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งนู้นฮะ
Yeah, but only by one floor. Let's go. Next level should be safe.
โอ้ย
อืม
Thanks. He had me.
นึกว่ามันได้ยินนะเนี่ย
อืม โตมาเปิดกล่องไหมหรือจะให้พี่เปิด
พี่เปิดเลย
มีอะไรที่
Air's clean. Come on down.
โอเค
ผมโอ้โหพี่
ไม่พี่เห็นแบบเผื่อบางคนแบบอยากเปิดอะไรอย่างเงี้ยไปตัดหน้าแต่แม่งโมโหอีก
โดนโดน
บางคนแบบเปิดแล้วได้ของดีโต battle ว่ะ battle rifle
ใช้ไม่ได้อันนี้
เพื่อนเอาโอเค
It's not going to be safe down there until we air it out.
อืม มีอยู่ครั้งหนึ่งไอ้ตรงเนี้ย พี่ลืมกดไอ้สวิตช์ข้างบนเว้ย <laughs> แล้ว
Oh, hell no.
ขึ้น
กระโดดลงมาแล้วด้วยแล้วกูก็
Stevie, the ventilation panel's missing a key.
ปีนขึ้นกลับไปใหม่ กูว่าเอ๊ะทำไมเจ็บจังวะ
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
ลืมกด
Look for the key. Check bodies.
Didn't find a key on this guy.
Gas doesn't even touch the Zeke.
ไป
Key.
อุ้ยตัวระเบิด อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งรอยิงเลยกูอะ
Screamer! Take him out! I just faced a dead guy and didn't find the key.
ไม่เอาของ drop อะไรทั้งนั้น
Huh? Who's next? We're stuck here until we get the key.
ตายแป๊บนึงนะโตพี่ติดซอมบี้อยู่ ในนี้
Fresh ammo coming up!
ยิงไม่ได้เลยตายห่าไปมึง เยี่ยมสวย ว้าว sniper เลย วิ่งวิ่งเร็วเลยนะมึง
อุ้ยอื้อหือดีนะดีนะไม่โดนถังระเบิด
อ๋ออุ้ย โดนไม่ใช่หรอเมื่อกี้ไอ้ที่แกโดนกันอะ
ไม่ ไม่โดน
Bingo!
นี่ไงถังระเบิดเนี่ยตรง
Key!
เนี้ย
Bringing it to the control panel.
ผมไม่โดนแรงระเบิดนะเมื่อกี้
Reloading!
อ้าวไม่โดนเหรอ
อืมไม่โดน
บนหัวบนหัวเห็นแล้ว
Reaper's gone.
แล้วเพื่อนไม่ยิงเหรอไอ้ เบส
It's working. Gas is dropping.
มันระเบิดผม
แล้วเมื่อกี้ใครเด้งวะพี่ไม่เห็น
อีกคนหนึ่งอ่ะ
Nice work!
เมื่อกี้อ๋อเพื่อนเหรอพี่เห็นเมื่อกี้เหมือนใครเด้งแต่พี่แบบไม่ได้มองอะ
Slow and silent.
เกือบ
มี med kit ตรงนั้นอะเอาไง
Missing another goddamn key.
ให้ใครลง ไม่งั้นจะได้แบบ
Are you serious?
อืม
Damn it.
อื
Look for bodies.
ยังไงก็ต้องลงอยู่ดี
Could be on the next level down, in the gas.
โตจะลงไหม ไม่พี่จะ cover ให้ไง
We need that key. No other choice.
พี่โคบให้ ยิง
Take a deep breath and go.
ยิง จำกัด
Okay. No key.
เยี่ยมเห็นแล้วตรงนั้น
Found it!
ยิงอยู่จ้ายิงอยู่จ้าไอตัวนั้นใกล้ไปจ้า
Cover the stairs!
ขึ้นขึ้นเหนือตรงไหนอีกเดี๋ยวพี่วิ่งไงพี่เหลืออ๋อได้แล้วเนี่ย med kit เพื่อนไปหยิบดิ
Stevie, we cleared the bottom. Tell me there's no more gas.
อืมโอเคแล้วเพื่อนก็หิว
Gas? That's the least of your problems.
Waiting isn't going to help. Let's climb down.
Through the tunnel.
Together.
Look! Over here!
ไอคนที่เป็น Fixer ยังอยู่ดีวะสงสัยจะเอาเก็บไว้ป่าตรงนี้มั้ง
ไม่ค่อยเห็นเขาปลาเลย
โตอย่าเพิ่งออกนะ อย่าเพิ่งนะเออ เอาเลย ไอตรงนี้มันมีสิทธิ์ เสี่ยงยิงโดนเอาเออเอาอีกแล้วเนี่ยแต่โอ้กูชอบ
Looks like up from here.
bug ตรงเนี้ยแบบกระโดดลงมาแล้วแบบเดินไม่ได้อ่ะ
Here they come!
พี่ชอบติดอะเห็นปะไอขั้น บันไดไอตรงขั้นแรกอะ
Swarm up above! Move! They're throwing themselves at us!
โตเดี๋ยวพี่นั่นหน้าให้ก็ได้นะพี่สายไอ้นั้น damage อะ เยี่ยม เอียงขวาไว้นะเอียงขวาพี่ปาชิดประมาณซ้ายๆอะ พี่ปาชิดขอบขอบ
Oh, yeah!
ระวังนะไฟ
ไอ้นั่นแม่งไม่เข้า
They're diving right at us! Go! Shut the
เดินเลย
ตะโอมันนี่ดิ
doors!
มันวิ่งเลยไอ
อืม
เอายิงโดนพี่นัดหนึ่ง
โอ้ย ก็ไม่ก็อยู่ดีแกถอยหลังไปเฉยเลยอะ
Appreciate it.
<laughs> แล้วก็แบบ ปึ๊บ
Catch your breath.
เดี๋ยวพี่ไปยิงไอเวนเนี่ยเดี๋ยวไปหาบีซีด้วย
I'll do it. I'll do it.
Come on, give me something.
ไม่มีไม่มีแป๊บนึงนะ
You see that vent?
โตเต็มเลยเต็มเลยช่วยก่อนช่วยก่อนยิงไม่ได้
Drop that screamer!
ยิงไม่ได้เลยสกีมได้ละ เรียบร้อย
There's a medkit here.
ใครก็ได้เก็บสักคนเออเอาไปเถอะ
Oh, yeah!
ใครได้ปืน ระเบิดไปวัน
Racking them up. I think we got them all.
เดี๋ยวพี่ไปหาบิชาร์ดอีกอันหนึ่งอ๋อมีคนเก็บแล้วเนี่ยวะโอเค
Fresh ammo coming up.
สวยพี่สวย
Okay.
Doorbuster right here.
แต่ไม่ต้องหยิบไปหรอกมันได้แค่อันเดียว <laughs> มันได้ตรงนั้นแค่อันเดียว อยู่ดิ
Stevie, we're back in the hub.
ผมว่าอะไรอย่างเงี้ย มันควรแบบ
Well, I've underestimated you.
ได้เป็นโบนัสอะ
If I was a betting man, I'd have
โบนัส
อื ม
just lost my ass.
ตังค์โบนัสแต้มอะไรก็ ว่าไป
Now open the door!
เนาะแบบเก็บแล้วได้อะไรเงี้ย
We're heading to the second door switch.
แต่โอ
Hey, there's a defense kit.
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปตั้งข้างบน โตอีกอันโตไปตั้งฝั่งโน้นเลยก็ได้แต่ในพี่ตั้งข้าง
I see a creeper.
โดนสอง รอบแล้วคนนี้
I almost did it. Thanks.
เขาไม่เห็นเขาไม่ได้ยินเสียงเปล่าวะ บางทีก็แบบพี่เคยนะตอนเคยเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยคือใส่หูฟังนะแต่แบบไม่ได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้เลยอ่ะ มันไม่ spawn แบบไอ้นี่ เลย
Fresh ammo coming up.
แต่โอข้างบนมี MGL อันหนึ่งนะ สนใจเปล่า
สนอยู่
เนี่ยพี่ติ
Robotic death machine, baby.
อุ๊เอ้ย เอา แล้วตัวระเบิดอยู่ไหนอะ นี่ฉันไม่ได้คิดเองใช่ไหมอ๋อใช่ไหมเอ้ยเอ้ยไอ้นั่นโดนอีกอะโอ้พี่ไกลว่ะพี่ช่วยไม่ได้
มัน
ไอคนนี้เนี่ยเลือด
Defense kit, right here.
ลดบ่อยมากเลยอะ
หลายครั้งละ
กดได้เลยนะพี่ไม่ลงไปแล้วนะเออพี่ไม่ลงไปแล้วนะ กดเลย
Y'all better run.
อ้าวแล้วไม่หยิบอ่ะ ไม่
กระสุน
เคยแบงเลย tier 3เอา
That's what I'm talking about.
เดี๋ยวพี่ตั้งข้างบนเองกดได้เลยนะจ๊ะพี่จะอยู่ข้างบนหรือโตจะอยู่อะแต่โอมีโดนเนี่ยไม่ต้องห่วงหลังได้นะ
Hang on. Locked and loaded. I'll patch you up.
Thank you.
Good job.
I hit the switch. Now drive. Shh. Keep the noise down.
No problem. No problem. <laughs> No problem.
Looks like Black Friday in here.
เอาไงโตจะอยู่ใช่ไหมพี่จะได้ลง
Hey, hey! There's a tunnel boring
โอ้อยู่สองเลยเหรอ
next to the train.
เดพี่ ไปอยู่ข้างล่างก็ได้
Turn it on and leave some skid marks. <laughs>
It's on!
อยากได้สไนใหม่ อะ
Tunneling engine coming in!
มาเลย
Protect the train! Run!
ยิงผิด ยิงปืนกล
Yeah, uh-huh. Who's next?
Get ready!
อีเนี่ยมา
Hold your breath.
ฟัง
Keep them off the train! It's on! Tunneling engine coming in!
ใครเขากดฝั่งนั้นอะ โตเรา ระวังไอ้นั่นน่ะอีอ้วกอะ ข้างหลัง
Reloading. Yeah.
We gotta keep them off the train!
ฝั่งนู้นไม่ใครยิงวะ โอเคเกียง
Hold your ground, people!
Bull coming in!
บูฝั่งนู้นเนาะอ๋อไปหาเพื่อนแล้วอะ
Reloading!
ดีๆก็เด้ง What the heck
กระสุนหมดจ้า มีวอนเวอร์แล้วก็จ้าจ้า
Yeah, baby! Oh, that never gets old. Getting the fuck out of here.
ว้าว
อุ้ย
Hallelujah!
อะไรเหรอ
Oh, the day of miracles!